สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับสำหรับคลิปนี้ครับ คลิปวิเคราะห์เลขมงคลลาว นะครับสำหรับผู้ที่ติดตามผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูรับชมรับฟังยังไงก็ตามแต่ ผมอยากให้ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ คลิปมงคล ลาวนะครับ วันนี้นะครับผม ก็จะมา ดูของวันที่ สิบเจ็ด ก่อนนะครับ ผลของวันที่ สิบเจ็ด เมื่อวันศุกร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยวิเคราะห์ของวันที่ ยี่สิบ วันจันทร์ นะครับ ผมจะแบ่งนี้ครับ ผลครับ แล้วก็มงคลหลักนะครับ ที่ไว้จับคู่กันได้นะครับ แล้วก็มงคลรองที่ผมมองว่าเออน่าสนใจ น่าค้นหานะครับ จะสังเกตได้ว่าผมนี่มงคลรอง แล้วก็เลข ไม่มงคลหรือว่าเลขดับเลขเน่านะครับ เอาล่ะ เรามาดูผลกันก่อนนะครับ หนึ่งห้าสามสองหนึ่งครับ ปกติครับ ลาปกติเลย หนึ่งห้าสามสองหนึ่ง มีคนมาคอมเมนต์แล้วนะครับ แล้วก็มีคนมาชื่นชอบ คลิปที่ผ่านมาของผมที่ผมทำนะครับ สองสาม คลิปติดนะครับ ก็ เป็นผลบวกบวกกันนะครับ จะเห็นได้ชัดเป็นสีเขียวบวกกันอยู่ต่อเนื่องเลยนะครับ มงคลต่อเนื่องเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามกันด้วย นั่นคือกำลังใจชั้นดีของผมเลยนะครับ มี คนปังๆนะครับ ปังๆ หนึ่งสองสองหนึ่งไปนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็เฮงๆโชคดีนะ เต็มๆไป นะครับสำหรับ หนึ่งสองสองหนึ่ง มาดูเลขเน่าครับ เลขเน่า เจ็ดหนึ่งห้าสาม ครับ ไม่มีเจ็ดเลยนะครับ ไม่มีเจ็ดเลย นะครับ แล้วก็ หนึ่งห้าสาม มีสามมาเอี่ยวด้วยให้เห็นนะ มีสามมาเอี่ยวด้วยให้เห็นอยู่นะครับแต่แล้วก็เลขหนึ่งที่ผมมองไว้ แต่ตรงกลางเลขห้าผมไม่ได้โฟกัสไว้นะครับ ไม่ได้โฟกัสไว้นะ ไม่เป็นไร นะถัดมาครับ มาดูซุปเปอร์ครับ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด ด้วยความที่ผมมีเลขเน่าเจ็ด นั่นทำให้ บนห้าเจ็ดยากมากนะครับ แต่ก็จะมีหนึ่งมาปนอยู่ให้เห็น อุ้ย โทษครับ มีหนึ่งให้เห็นอยู่นะครับ อ่ะ หน่วยผิดพลาดครับ สิบ ร้อยได้อยู่นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับ ล่างครับ สี่หนึ่ง ครับ ที่ผมให้ไว้นะครับ เกิดความมงคลอีกแล้วนะครับ ซ้อนหนึ่งไปเต็มๆนะ ซ้อนหนึ่งไปเต็มๆนะครับ นะ เห็นชัดเจนมากนะ นั่นหมายความว่าใครมองในส่วนของทิศทาง มงคลล่างไว้นะครับ ก็เฮงๆปังๆนะครับ เอาละไม่รอช้าครับวิเคราะห์เลขมงคลลาวประจำที่ ยี่สิบวันจันทร์นี้ผมว่าทุกคนรอดูอยู่นะครับแต่ก่อนจะเข้าไปดูผมบอกตรงนี้นึงก่อนว่าผมอยากฝากความย้ำเตือนก่อนว่าผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะครับบันเทิงเท่านั้นนะแล้วก็ผมไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันในคลิปผมไม่มีการแจกสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกเลขทุกตัวของผมเป็นการวิเคราะห์ ของผมเองด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับแล้วก็ผมอยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้ายังไง ชอบปังๆฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการพัฒนาและทำคลิปต่อๆไป นะ เอาล่ะ วิเคราะห์ครับวิเคราะห์ เลขครับมงคลลาวครับประจำวันที่เท่าไหร่ครับยี่สิบครับ เดือนหกครับ สองห้าหกห้าครับ นะ อันดับแรกก่อนเลยที่ผมจะโชว์ก่อนเลยคือ เลขเน่าครับ หรือ บางคนมักเรียกว่าเลขดับนะครับ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยเลขพวกนี้มีไว้ทำไมครับมีไว้เพื่อให้ เราตัดเลข ที่เราสับสนอยู่ในใจ นะครับ ออกไป ลด จำนวนลงไปนะครับซึ่ง ผมมองเลขเน่าไว้นะครับ กลับมาที่เลขศูนย์ครับ อ๋อยังคงเป็นปากกานี้อยู่โอเคกลมดิกเลยทั้งนั้นนะครับและเลขมงคลเด่น เลขมงคลเด่นนะครับที่เห็นกันอยู่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นะ นี่ครับแหวกให้ดูครับนี่ วันที่สิบห้าตอนนั้นนะครับ ต่อเนื่องกันมาทุกงวดนะครับเห็นได้ชัดต่อเนื่องกันมาหลายงวดมาย้อนกลับไปดูได้คลิปนะครับ ผมให้หนึ่งครับ สามครับ สี่ครับและห้าครับ ยังอยู่ในโซนต่ำอยู่นะครับอยู่ในโซนต่ำอยู่ และผม ขอให้ประกบคู่ นะครับ เลข มงคล ลาวไว้ดังนี้ครับ หนึ่ง ก่อนนะครับผมขอขยับนิดนึงดีกว่า พื้นที่จะไม่พออ่า หนึ่ง อะไรครับหนึ่ง หนึ่ง สองนะครับ สามสอง สี่สองและห้าสองครับ ถัดมาครับ หนึ่งหกครับ สามหก สี่หกและห้าหกครับตัวสุดท้ายครับ หนึ่งเจ็ดครับ สามเจ็ด สี่เจ็ดและลงท้ายด้วยห้าเจ็ดครับ ทำสวยๆก่อนเอาละครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะแคปเก็บไว้แคปไว้ได้เลยครับแคปส่งต่อก็ไม่ว่า นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเกิดความมงคลให้กับตัวเอง นะครับ ปกติครับแล้วก็ซุปเปอร์ เอาครับแคปไว้ได้เลยครับนี่คือการวิเคราะห์เลขมงคลลาวประจำวันที่ยี่สิบเดือนหกนี้ครับ มีตามนี้เลยครับเลขดับเลขมงคลหลักและเลขมงคลแบบจับชุดมาให้ ผมอยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้กับตัวเองครับเหมือนเช่นเคย ผมเชื่อว่า โอกาสมีอยู่ทุกๆวัน มีอยู่ในทุกๆที่ ขอให้วิ่งตามหาโอกาสอย่าอยู่เฉยๆครับ สำหรับคลิปนี้ ใครดูอยู่ขอให้เฮงๆปังๆ สวัสดีครับ